ก็มีบางท่านนะครับอยากให้ถ่ายคลิป จักจั่นในเวลากลางวันให้ดูหน่อยว่างั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเวลากลางวัน ก็จะร้องปะปลายร้องบ้างหยุดบ้างนะครับแต่ถ้าจะให้มันพร้อมใจกันร้องแบบ ทั้งสวนเลยเนี่ย เขาจะมีเวลาเช้าตรู่นะครับเช้าตรู่แล้วก็พลบค่ำนะครับมันจะร้องพร้อมกันเลยนะครับ แต่เวลากลางวันแบบนี้ก็ประปราย ก็กำลังร้องเลยช่วงนี้ หลังจากที่ฝนตกมา2วันก่อนนะครับก็ไม่ได้เปียกอะไรมากแต่ว่าก็ น่าจะพอทำให้จักจั่นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ เป็นตัวอ่อนอยู่ใต้ผืนดินเนี่ยออกมาจากผืนดินนะครับเดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูสำรวจดู โซนนี้เป็นโซนที่มี รูตัวอ่อนมันที่มันอยู่ในดินเยอะนะครับก็จะดูว่ามันจะมีลอกคราบเขาตามต้นไม้นี่เยอะไหมโซนนี้นะครับ คือไอ้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ เยอะหรือเปล่าเนาะยังไม่ได้เดินมาดูแต่ว่าจักจั่นไม่ใช่ว่าอยู่ใต้ผืนดิน ปีเดียวแล้วจะออกมาเลยนะครับมันแล้วแต่ชนิดนะครับบางชนิดเนี่ยถ้าต่างประเทศอยู่ได้ยัน10 15 16 17 ปีมั้งเขาว่านะครับอยู่ในดินนะครับ อย่างในไทยก็น่าจะมีแบบ ปีหนึ่ง2 ปีหรือถึง5 ปีนะครับ และแต่ชนิดนะครับ อ่ะเจอแล้วลอกคราบ ตัวแรก ก็แสดงว่ามันยังไม่เยอะเท่าไหร่ ต้นสักต้นนี้นะครับมี1ตัว บังแสงสักนิดดิ ลอกคราบจักจั่น ดูต้นอื่นๆก่อน ไม่ค่อยจะมีเลยลอกคราบมันโซนนี้ ทั้งที่เนี่ยรูที่มันอยู่ตามพื้นดินนี่เต็มเลยตัวอ่อนมัน ต้นไม้ก็เริ่มเขียวชอุ่มเต็มทีนะครับ แต่ป่าธรรมชาติเนี่ย ใบอ่อนยัง <laughs> ไม่มีสักเท่าไหร่เลย ร้อนมากนะครับ ในป่าธรรมชาติ เพราะว่าถ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ชนิดเดียวกันซะเยอะนะครับ ไม้เต็งไม้รังเยอะ โซนนี้นะครับก็ป่าเต็งรังเยอะแล้วก็เป็นป่าเบญจพรรณนะครับ แต่ป่าปลูกแบบนี้นะครับ ผมก็คละเคล้าไม้หลากหลายชนิดมันก็ผลัดใบไม่พร้อมกัน บางอย่างก็แตกยอดอ่อนเร็วกว่าเขานะครับ ป่ามันก็ร่มรื่นหน่อยนะครับ ดูมดแดงรังนี้ <laughs> อยู่ต้นมะม่วงนะครับ1รัง2รัง3รัง กำลังทำรังที่4หรือเปล่านุ่น ไม่เห็นเลยลอกคราบมันน้อยมากโซนนี้ ผมเจอตัวมัน1ตัวนะครับ ตอนนี้ ไหนเอ่ย อยู่นี่นะครับ จักจั่น จับอยู่ต้นมะฮอกกานีเขาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ตามต้นไม้ แล้วเสียงร้องที่เราได้ยินเนี่ยไม่ใช่เสียงร้องมันนะครับ ไม่ใช่เสียงร้องที่ออกมาจากลำคอเหมือนเป็ดเหมือนไก่ขัน เหมือนหมาร้องหมาหอน ไม่เหมือนเสียงอย่างนั้นนะครับ มันเป็นเสียง มันสั่นกระบังลมมันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อยู่ใต้ปีกมันนะครับ มันเลยทำให้เกิดเสียงนะครับ แต่ไม่ใช่เสียงร้องที่เกิดจากลำคอนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างไข่จักจั่น ที่เห็นมีขายกันตามท้องตลาด ที่เป็นตัวเท่านี้นะครับ ปลายนิ้วก้อยเนี่ย ที่เขาหามาขายกันตัวนั้นก็ไม่ใช่ไข่จักจั่นจริงๆนะครับ อันนั้นเป็นเพี้ยแป้งชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งกินได้ นะครับ ไข่จักจั่นจริงๆมันก็ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ไข่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น จักจั่นเดี๋ยวดูดิผมจะจับได้ไหม ถ้าเป็นเช้าเช้าตรู่จับง่ายเลย มันยังเมาหมอกอยู่ <laughs> ดูท่า ชึบโอ้ย ไปแล้ว ที่สวนผมมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะ ต้น ฉำฉาหรือว่าต้นจามจุรีนะครับ ผมเดินไปเมื่อคืนนี้โอ้โห หัวแทบเปียกเลยนะครับ คือจักจั่นมันนอนเยอะมากต้นนั้นนะครับกลางคืนน่ะ แล้วตอนหัวค่ำอ่ะมันร้องดังและงมเลย ตรงต้นจามจุรีนะครับ เยอะ เดินไปนี่หัวเปียกเลยแหละ <laughs> มันเยี่ยวจักจั่นนะครับ เยอะมากเลย อ่ะเดี๋ยวเดินไปสำรวจโซนอื่นดูบ้างนะครับ โซนนู้นก็ร้องเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ขึ้นมาเยอะเท่าไหร่นะ ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหตามต้นไม้เนี่ยลอกคราบมันเยอะมากนะ บางต้นเนี่ยมีเป็น10ลอกคราบเลยนะครับ โอ้เจอฝูงลูกไก่ด้วย ไก่ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ตัวนี้ฟักออกจากไข่ ไม่กี่วันนะเนี่ย ลูกยังเล็กๆอยู่เลย น่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งออกจากไข่ได้ ลูกน่าจะ 11-12 ตัว มันก็จะพาลูกมันหากินคุ้ยเขี่ยครับ ไก่ผมเนี่ยแทบไม่ต้องให้อาหารเลยนะครับ คือมันอุดมสมบูรณ์มากนะครับ มันมากินมาลงแมลงกินปลวกนะครับกลางคืนนี่ปลวกก็มาย่อยใบไม้เยอะ ไก่พวกนี้ก็มาคุ้ยเขี่ยกินปลวก ไปแล้วพาลูกไปแล้ว ตอนนี้จะเป็นร้อยแล้วไก่เยอะมาก เกิดเดินไปก็ สำรวจดูลอกคราบจักจั่นไปแต่ไม่ค่อยเห็นเลยตัวนี้ ได้ยินแต่เสียงอยู่นู่น ก็ถือว่ายังไม่เยอะนะครับปีนี้ รออีกหน่อยรอดูฝนฟ้าอีกหน่อยถ้าฝนชุ่มๆกว่านี้มันน่าจะออกมาเยอะ อ่ะเจอลอกคราบเขาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่ลอกคราบจักจั่น กี่ตัวตอนนี้เห็นตัวเดียวเหมือนกัน นี่ถือว่าเป็นข้อดีของการปลูกไม้หลากหลายชนิดนะครับมันร่มรื่นนะครับ ไปป่าธรรมชาติบางที่เนี่ยถ้าโซน บ้านผมนะครับโซนที่เป็นป่าเต็งรังหรือป่าเบญจพรรณเนี่ย โอ้ใบไม้ส่วนใหญ่ <laughs> ยังไม่ผลิใบโอ้โหยังร้อนแบบแดดแรงมากอันนี้เจออีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ต้นพยอม จักจั่น ก็ค่อยๆขึ้นมาอันนี้น่าจะเพิ่งขึ้นมา ฝนเมื่อ2 วันก่อนนะครับ มาเดี๋ยวพาไปสำรวจโซนนู้นต่อนะครับ <coughs> ผมว่าอีกสัก5 ปีนะ ที่สวนผมเนี่ยโหคงมีแบบเป็นหมื่นตัวนะครับจักจั่น ปีที่แล้วผมว่าก็ถึงพันแล้วนะ ที่เสียงมันร้องกัน มันก็ค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับยังไม่ได้จับมันไปกินไปทำอาหารนะครับ มีป่านะครับ ก็เท่ากับมีทรัพยากรนะครับมีทรัพยากรก็ เท่ากับมีความมั่งคั่งนะครับทรัพยากรอย่างป่านะครับ มันสร้างได้จากสองมือของเรานะครับ <coughs> ปลูกได้นะครับสร้างได้ เมื่อมีป่าก็จะมีทรัพยากรที่เป็นจักจั่นด้วยนะครับเนี่ยมีทรัพยากรที่เป็นผักหวานป่าด้วย ไซส์นี้ก็มีเป็นร้อยนะครับราวๆ100ต้นแบบนี้กำลังเติบโต พวกที่ปลูกใหม่ไปก็มีเป็นพันนะครับ ทรัพยากรที่ปลูกร่วมสวนป่าได้สร้างได้ <coughs> นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ กำลังเติบโตเลยผักหวานป่า สูงระดับอกแล้ว แบบนี้นี่ไม่ตายแล้วนะครับรอดแล้ว ต้นหนึ่งก็กำลังเติบโตไป เอาไปดูจักจั่นของเราต่อ อีกหนึ่งตัวแล้ว เขาขึ้นมาเป็นตัวเต็มวัยแบบนี้ก็ร้องนะครับร้องส่งเสียงเพื่อจะผสมพันธุ์กันนะครับ พอผสมพันธุ์กันก็จะ วางไข่ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไป ชึบโอ้โหไม่ทันอีกแล้ว เร็วเหมือนกันนะ ถ้าเป็นเช้าๆนี่จับง่ายเลยแหละ เจออีกหนึ่งลอกคราบ เวลาเราพูดเสียงดังๆเนี่ยมันก็เงียบเหมือนกันนะจักจั่น หยุดร้องเหมือนกันนี่อีกหนึ่งตัว โอ้ตัวนี้ชัดเลย สวยเลย เดี๋ยวผมซูมให้ชัดๆก่อน ไม่โฟกัสให้กล้อง นี่ ลอกคราบนะครับ สวยจริงๆโอ้ต้นนี้มีสองตัวต้นนี้สองตัวเลยลอกคราบมัน โอ้ดูดิ ต้นนี้เป็นต้นประดู่ม่วงนะครับหรือต้นตอหินะครับเขาเรียก ดอกม่วงสวยเลยแหละ หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวนะครับ เงียบซะแล้วจักจั่น ได้ยินเสียงคนหน่อยเงียบเลย โอ้โซนนี้ร่มรื่นดี แต่ต้นสักเนี่ยยังไม่ผลิใบเลยนะยังโกรนทั้งต้นอยู่นะครับต้องรอฝนสักหน่อยนู่นแหละ ต้นสักยังอันนี้อยู่แต่ต้นอื่นๆเนี่ยเริ่มแล้วมีใบแล้วโดยเฉพาะมะฮอกกานีนะครับให้ร่มเงาได้ดีเลยแหละช่วงนี้ อ่ะคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ พาเดินดูแล้วก็เดินฟังเสียงจักจั่นนะครับพอดีมีบางท่านอยากให้พาไปถ่ายดูกลางวันหน่อยว่าสภาพป่ามันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ฟังเสียงจักจั่นแต่กลางวันมันก็ร้องประมาณนี้แหละนู่น มีเสียงอยู่ด้านนู้นอีกนิดหน่อยนะครับมันก็ร้องป่าปลายนะครับ เงียบบ้างร้องบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงที่จะให้มันพร้อมใจกันร้องปุ๊บเนี่ยคือช่วงเช้าตรู่นะครับเหมือนเสียงไก่ขันนั่นแหละ พอจะสว่างปุ๊บมันใส่เลยเนี่ยโอ้โหทั้งฝูงนะครับร้องและงมเลย พอจะพลบค่ำเหมือนกันนะครับ กำลังจะมืดเนี่ยเอาร้องทั้งฝูงเลยนะครับจักจั่น ร้องทั้งป่าพร้อมกันนั่นแหละนะครับกลางวันก็ประปรายแบบนี้ก็ถือว่ายังไม่ขึ้นมาเยอะนะครับเจอลอกคราบเขายังไม่เยอะนะครับที่สวน ในสวนก็คงมีประมาณแค่หลักร้อยอยู่ยังไม่ขึ้นถึงพันนะครับช่วงนี้ แต่ถ้าฝนโปรยลงมาเนี่ย อีกสักรอบแรงๆนะครับได้ความชุ่มชื่นหน่อย จักจั่นน่าจะออกมาเยอะกว่านี้นะครับ จักจั่นก็ถือว่าเป็นดอกผลนะครับจากการปลูกต้นไม้นะครับถ้าวันหนึ่งมันมีเยอะๆนะครับในสวนอาจจะมีเป็นหมื่นตัวเนี่ยซึ่งอนาคตมีถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาออกลูกออกหลานได้นะครับ ถึงเวลานั้นนะครับเราก็จะจับไปขายก็ได้นะครับจับไปกินก็ได้นะครับ ถือเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารด้วยนะครับเป็นความมั่นคงทางด้านทรัพยากรนะครับมีทรัพยากรก็เท่ากับมีความ มั่งคั่งนะครับความมั่งคั่งในความหมายมันลุ่มลึกยิ่งกว่าความร่ำรวยนะครับ มั่งคั่ง แล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับ ทรัพยากรอย่างป่าอย่างสวนป่าแบบนี้นะครับมันสร้างได้จากสองมือของเรานะครับไม่ต้องเหมือนทรัพยากรบางอย่างที่ต้องไประเบิดเอา <laughs> แล้วแปลเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองใช่ไหมเห็นไหมบางอย่างเขาทำลายภูเขาเปลี่ยนเป็น เหล็กเปลี่ยนเป็นหินเปลี่ยนเป็นปูนเป็นทราย อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ มีสวนป่าก็เท่ากับมีทรัพยากรนะครับมีทรัพยากรก็เท่ากับมีความมั่งคั่งเนาะในป่าไม่ได้มีแค่ต้นไม้นะครับใต้ต้นไม้ไม่ได้มีแค่ผืนดินนะครับพืชพันธุ์มากมายสรรพสัตว์หลากหลายนะครับพึ่งพาอาศัยกันจนกลายเป็นระบบนิเวศป่านะครับ